หลังจากที่เรานะครับได้ทดลองเขียน ชุดคำสั่งนะครับในการอ่านข้อมูลจากเซ็นเซอร์บนตัว Kid-Bright อ่านข้อมูลจากเซ็นเซอร์ที่ต่อเข้ามาภายนอกนะครับ เอาข้อมูลไปแสดงผลบนจอ LED ได้แล้วนะครับ ในลำดับถัดไปนี้นะครับ เราก็จะเขียนชุดคำสั่งให้บอร์ด Kid-Bright นะครับ สั่งงานอุปกรณ์ภายนอกนะครับ ก่อนที่เราจะมาเขียนชุดคำสั่งกันเนี่ย เดี๋ยวเราไป ต่อวงจรกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองนะครับควบคุมการทำงานของพอร์ต USB ก่อนนะครับ ก็อุปกรณ์ภายนอกนะครับจะอยู่ในส่วนของ Actuator นะครับ เราเริ่มที่หลอดไฟนะครับ ปุ๊บนะเราหลอดไฟต่อเข้าไปที่พอร์ต USB นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปเขียนโปรแกรมที่ ใช้ควบคุม พอร์ต USB นะครับ ซึ่งเราต่อหลอดไฟเป็นอุปกรณ์ภายนอกเข้ามาใช่ไหมครับนั้นชุดคำสั่งเนี่ยก็จะต้องอยู่ในกลุ่มของ I/O นะครับ อุปกรณ์ Input Output คำสั่งที่เราจะใช้ควบคุมการทำงานของช่องต่อ USB นะครับ ก็คือคำสั่ง Write USB Status นะครับ ซึ่งจะมีได้2สถานะนะครับ ก็คือ off และ on นะครับ ถ้าครูสั่งให้เป็น on นะครับ หมายความว่าให้ write คือให้ส่งข้อมูลนะครับ ให้ส่งข้อมูล พอร์ต USB เนี่ยให้มีสถานะเป็น on นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าส่งเป็น on ไฟจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าส่งเป็น on ไฟติด เห็นไหมครับ ถ้าส่งเป็น off ไฟดับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ควบคุมการทำงานของ พอร์ต USB ก็มีคำสั่งง่ายๆอย่างนี้เองนะครับ ทีนี้นะ ถ้าเราจะมาเขียนให้เป็นชุดคำสั่งกันสักนิดนึงนะครับ ครูก็เอา forever มาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าครูเขียนชุดคำสั่งแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่า ให้หลอดไฟที่เสียบอยู่ที่ช่อง USB เนี่ยนะครับ มันติดดับติดดับวนสลับกันไปเรื่อยๆ นั่นก็คือการเขียนโปรแกรมทำไฟกระพริบนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เขียนโปรแกรมทำไฟกระพริบนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การเขียนคำสั่งควบคุมการทำงานของ พอร์ต USB นะครับ ถ้าเราอยากให้หลอดไฟติดนานขึ้นนะครับ เราก็สามารถเอาคำสั่ง delay เข้ามาใช้ได้นะครับ เช่นครูให้ติด1วิ ให้ติด 2 วิ ขอโทษนะครับ แล้วก็ให้ดับ 0.5 วิ ลอง simulator ดูนะครับ ติด 2 วินะครับ ดับ 0.5 แล้วก็ติด 2 วิ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมนะครับนะ ลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะลอง เขียนโปรแกรมนะครับ ควบคุมการทำงานของช่อง out 1นะครับ กับ out 2นะครับ เอาไว้สั่งควบคุม อุปกรณ์ไฟฟ้าตัวอื่นๆนะครับ เอาอะไรก่อนดีเอาง่ายๆก่อนเอาหลอดไฟนะครับ หลอดไฟมีให้เลือก3สีเอาสีแดงก่อน นะครับ เอาหลอดไฟสีแดงนะครับ ต่อไปที่ช่อง out 1นะครับ ลักษณะการต่อวงจรก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือมีไฟบวกเข้ามาเนาะเหมือนเป็นแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับ แล้วก็กลับไปที่ตัว out 1นะครับ เมื่อ out 1นะครับ เปลี่ยนแปลงค่าก็จะทำให้หลอดไฟเนี่ยมีสถานะติดหรือดับได้ เดี๋ยวเราไป ลองเขียน คำสั่งนะครับ เพื่อควบคุมให้หลอดไฟติดดูนะครับ ชุดคำสั่งนะครับ เนื่องจากหลอดไฟต่อเป็นอุปกรณ์ภายนอกต่อเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นชุดคำสั่งมันต้องอยู่ใน I/O นะครับ ชุดคำสั่งที่เราจะใช้นะครับก็คือ light output นะครับ light output status นะครับ ให้ส่งข้อมูลไปที่ output ไหนนะครับ มีให้เลือก 1 กับ 2 นะครับ เมื่อกี้หลอดไฟเราต่ออยู่ที่ output 1 ใช่ไหมครับ ครูก็เลือกที่ output 1 ให้มีสถานะเป็น on นะครับ ลองเขียนแบบไม่มี forever ก่อนนะครับ ลอง simulator ดูครับ นะให้มีสถานะเป็น on นะครับ หลอดไฟติดนะครับ ถ้าเราให้มีสถานะเป็น off นะครับ หลอดไฟดับ เห็นไหมครับ เขียนไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เราลองเหมือนเดิมนะครับ ไฟกระพริบ ทำ on กับ off นะครับ ให้ติดดับติดดับสลับกันนะครับ ติดดับติดดับติดดับสลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นั้นการเขียนโปรแกรมนะครับควบคุม อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต่ออยู่ช่อง out1 กับ out2 ก็ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้ นะครับถ้าครูนะครับเพิ่มหลอดไฟขึ้นมาอีกหนึ่งหลอด นะครับเป็นสีเขียว ต่อเข้าไปที่ช่อง out2 นะครับ เป็นสีเขียวนะครับต่อเข้าไปที่ช่อง out2 นะ เดี๋ยวเรามาเขียนโปรแกรมกันนะครับให้ out1 กับ out2 ติดนะครับ ครูก็แค่สั่ง light output 1 ให้ on แล้วก็ light output 2 ให้ on นะครับเพียงเท่านี้หลอด2หลอดก็จะติด ติดแล้วเห็นไหมครับ ถ้าครูจะเขียนโปรแกรมให้หลอด2หลอดนี้ติดสลับกันนะครับครูจะต้องเขียนโปรแกรมยังไงดีนะ ครับ ถ้า หลอด1 on ใช่ไหมครับหลอด2ก็ต้อง off ถูกไหมครับ แล้วครูก็จะ delay สถานะนี้ไว้สัก1วินาทีนะครับ จากนั้นนะครับครูก็จะให้หลอด1มีสถานะเป็น off นะครับหลอด2มีสถานะเป็น on แล้วก็ delay ไว้1วินาทีนะเดี๋ยวลองดูกันที่ว่าถ้าเราเขียนโปรแกรมแบบนี้นะครับหลอด2หลอดนี้จะติดสลับกันหรือไม่นะครับ เห็นไหมครับ อาจจะ ไม่ค่อย smooth นักนะครับแต่ก็จะเห็นว่า หลอด2หลอดนี้จะติดสลับกันนะครับ ถ้าจะให้ smooth กว่านี้นะครับ ครูอาจจะต้องเพิ่มอีกชุดหนึ่ง นะครับ ครูอาจจะต้องเพิ่มอีกชุดหนึ่ง ก็คือสั่งให้ทั้ง2หลอดนะครับ เป็น off ทั้งคู่ก่อน นะครับ ให้หลอด 1 ติด ให้หลอด 2 off นะครับ แล้วก็สั่ง off ทั้งคู่ แล้วค่อยสั่งให้หลอด 1 off หลอด 2 on นะครับ ลองดูนะครับ นะครับ แต่ว่า มันติด delay เนาะนะครับ มันก็เลย ดูว่านานนะครับ ลองเอา delay เหลือน้อยๆนะครับ นี่คือน้อยสุดแล้วนะ 0.1 วินะครับ ก็ยังนานอยู่ โอเคนะครับ เราก็จะเห็นว่าเราสามารถนะครับเขียนโปรแกรมนะครับควบคุมนะครับ พอร์ต out1 กับ out2 แล้วก็ควบคุมพอร์ต USB นะครับได้ไม่ยากนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะ สามารถเอา คำสั่งเหล่านี้นะครับไปประยุกต์ใช้ในงานอื่นๆต่อไปนะครับ